คำเตือนคลิปวีดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคายพฤติกรรมความรุนแรงอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพยาเสพติด
โอเคทุกคนจากที่ ไปอยู่เชียงใหม่มากลับมาน้ำถึงนี่แล้ว ถึงเทพาสิบสามนะครับ โอ้ มาธรรมดาเลยวะ ขึ้นเร็วมากทุกคน เดี๋ยวเราจะไปขนของออกมานะครับออกมาให้เบิดเลย ไปเดี๋ยวเราจะ ไปขนแล้วเราจะเล่นน้ำต่อ ว่าน้ำมันสิลึกส่ำใดนะครับ เฮปปี้ เฮปปี้ อันนี้ มานี่ดิ มานี่มานี่เฮปปี้ เอาไหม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  เฮ้ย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  ไอ้ได้แล้วเอื้อ เอื้อ อี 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 เป็นดึงเป็นดึง โอ้หิวเข่าหิวเข่า ได้แล้วอึบปล่อยปล่อยมากินมากิน มากินมากิน
ไอ้เติ้ลบ่ได้ลงมาครับไปช่วยที่อุบลแล้วทีนี้ของ อ่าเรือที่จะลงจะลงมาน่าจะเย็นนี้มั้งพี่นกกำลังไป
ไป เดี๋ยวกำลังขึ้นเรือ
กระเป๋าสิเปียกป่าวะ
พอยัง
เพราะว่า
เปียกดอกมั้ง
ต่อโจ้ก่อน
เอาปะ
โอ้ยไปตรงนั้นก็คอหนูแล้วแหละ
กาแฟปะ
ใส่ยูชีพนะพี่น้ำเชี่ยว
ฮะ
ให้น้องเลยไป
เอา
ไปครับทีมงานรถ
พี่ครับ ใส่ยูชีพ หลังเดิม
เจ็บไหม
ไอ้ผมไม่ให้ใส่หรอกใส่ L ให้พี่คนนี้ดีกว่า
ได้ได้ได้
ว่ามันมีตัวเล็กอยู่
เอาใส่เอาใส่เอ็ดเห็นเรา
ไม่มีเศษ
ตัวนี้ขึ้นใหญ่เด้
L พี่รัดรัดเป้าด้วยนะพี่
เอ็กซ์ แอลหมดแล้วพี่
มันขึ้นใหญ่เด้
L ไม่มี L มีอยู่ตัวเดียว
มีอยู่
ของใครวะ
คนครับ
ตะหยีหรือเปล่า
ของเยอะไหมอ่ะพี่
ไม่มันมีเรือลำอยู่นั้นลำนึง
แต่คนคนขึ้นเลย
ฮะ
คนขึ้นเรือแล้ว
ใช่แต่ว่าตรงนี้จะเป็นคนอยู่แปดรอ
แล้วของบ้านของพี่ตาล
กล้องไม่เห็นปะ
ใส่ไฟคอโจ้
พี่โจเอาใส่คอพี่ไหม
ทำไมต้องเป็นคอผมด้วยพี่
ฮะ อะไรพี่ เมื่อวานเหรอครับ ผมมาถึงตีเอ่อโอ้ไม่ถึงตีห้าทุ่มครึ่ง ใช่ผมออกมาตั้งแต่สิบโมงเช้าไง สี่โมงเช้าผมก็ดิ่งออกมาแล้ว
โวยวายเลย
ไวๆเอง เย็นเย็นเย็น มีแต่คนอยากให้คนอ่ะ เออ เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวหางไม่จุ่มนะก่อน ลงมาสุดวะ กูได้ไปคัดคำหางไว้ ว่างยากกันเนาะคัดคำหางไว้ คัดคำหางไว้ผมบอกนะว่ายุมันคือผมไปคัดคำหางกันไว้ ได้ไหมพี่ เอาท้ายนี้ไหมพี่แอน
พี่ตามมาถึงยังพี่
น่าจะกำลังไปใกล้ถึงแล้วมั้ง กว่าจะถึงกว่าจะกลับมาอีกเลย
บายตอนนี้เราก็ขึ้นเรือ
มันมันจะไหลช่วงตรงสามแยกงั้นแหละนิดหนึ่ง ไม่นิดแหละเยอะเลย
คนเยอะด้วยเนี่ยปัญหาเนี่ย ปัญหาคือคนเราเยอะด้วยเนี่ย
ไป นี่พี่โจ
ถ้ามันไหลพี่แอนโดดลงเลยเนี่ย
ได้ สบู่สบู่
ยังก่อนนะ
สบู่
สบู่มายัง
สบาย
เมื่อวานยังเป็นนักแสดงอยู่เลยวันนี้เป็นผู้ประสบภัยแล้ว
อะไรนะพี่
เมื่อวานยังเป็นนักแสดงอยู่เลยวันนี้เป็นผู้ประสบภัยแล้ว
เปลี่ยนบทบาทง่ายนะ
เมื่อวาน เมื่อวานผมว่าจะกลับมาดูน้ำนะรถชนตูดกันอีก
ได้ป่ะพี่
ใช่
รถตู้ป่ะหรือว่าอะไร
รถผมแหละชนตูดคันอื่น ไปแล้วไปไปขนของครับพี่น้องเบิ้ง พี่โจคนขับรถสไลด์เมื่อวาน
วันนี้เป็นคนขับเรือแล้ว
ต่อไปวันนี้เป็นคนขับเรือแล้วพี่
เออเมื่อวานยังเป็นคนขับรถสไลด์อยู่เลย
ไหนวันนี้ขับเรือ ผมทำได้ทุกอย่าง
อะไรนะพี่
ทำได้ทุกอย่างพี่ ตามสั่งเลย
ไป
ว่าถ้าเรือตัวนี้พายได้ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะ
ฮะ
ถ้าเรือพายพายได้
ได้มันออกมาได้ไม่ไม่เชี่ยวแรงหรอกนะเขาพายออกมาได้เลย
ใช่
อะไรวะฐานเหรอ
น้ำหยุดไหลแล้วเหรอ ใช่ไหมเจมส์
อะไรวะนี่ฐานวะ
ไม่ได้ไปพายเอาตา
บ้านผมตาย มามา บ้านผมตาย
น้ำน้ำน้ำเข้าหน้า
เนี่ยเราน่าจะได้มาแบบ
ใช่มานี่แหละ โอ้รถจมน้ำเลยเว้นอีก กูว่านะนะรถกูต้องมารถออกอีกแน่ๆเลยเนี่ย
ที่มันจะไหลแถวๆนี้โจ้
เออทำไม
เราลากได้ไหมคิดว่า
ได้อยู่โอ้ซากบ่เปลี่ยนเดี๋ยวดูก่อนเด้อ
กระแสข้างหน้าด้วย
โอ้ยมันมันก็ไหลไม่แรงเท่าไหร่น่าจะได้อยู่มั้ง
ใช่มันก็ไม่แรงนะ ไม่แรงเหมือนเมื่อวาน
บ้านหลังไหนพี่แอนหลังที่ผมมาย้ายรถนั่นบ่
ใช่ใช่
โอ้เดี๋ยวผมอะไรมาพี่แอน
เดี๋ยวเลย
ถึงแล้ว
น้ำเชี่ยว
มันเอาเข้ามันเอาเรือดำมาได้ไง
เออ
เข้าไปยาวเลย
ไปเลยตรงมะม่วงต้นมะม่วง
เข้าไปยาวเลย ดันหัวให้
น้ำลึกไหม
ลึกๆพี่ผมมาแล้วสามรอบ
นี่บ้านคอนเทนต์อยู่ตู้เหล็กตัวนี้เดี๋ยวค่อยออกมาเอา
เอ้าคือมีหมา
ดันดัน
ลงเลยลงเลย
ในหมา
นั่นไงหมา
จำเลย
หมาใคร
ลงข้าง
ลงเลย ลงเลย
นั่นไงหมา
เดี๋ยวเดี๋ยวตู้เหล็กอยู่ไหนวะ
บาด วะเนาะ
ตัวอะไรพยายามหัวหล่นเหมือนกัน
นี่ได้ตู้เหล็กแต่บันได
เอาหลังไหนหลังนี้ไม่หวหรือหลังไหน
หลังไหน
หลังใน
โอ้
หลังที่
น้ำขึ้นกว่าเมื่อวานไหมเสือ
ระวังงูเด้อทางต้นใหม่งูมาอยู่ทางต้นใหม่ได้นานถ่วม ปีปีก่อนนู่นเนาะงูเหลือมเนาะตัวใหญ่เนาะตัวไปเรื่อยเนาะเมียงเอ้ย
พี่ทำไมสบายจังเลย <laughs> จะดูพี่เขาเล่นน้ำดิ
มึงเอาของมาได้ยังไงปะ
เออน้ำแบบไหลพาสูงมากกันเอาเขามาได้ไง
เฮ้ยเฮ้ยตามตาม
โอ้เลยด้านนี้บ่ ว่าจะเอารถสไลด์มาย้ายให้มันเข้าไม่ได้ โอ้โทษโทษ ลึกไหม ยังไม่ถึงบ้านเลยทำไมรีบย้ายไป
ถึงกี่โมงพี่
ฮะ
พี่มาถึงกี่โมง
ถึงตอนห้าทุ่มครึ่งครับ
โอ้ยกว่าจะน้ำเลิกหามเลย
เจโนไปเบิ่งบ้านคอนเทนต์ไปเบิ่งอันนี้ให้น้อง
เป็นไง อยู่ไหน
เอาให้รอให้มันขึ้นอีกก่อน ไปไปใหญ่ของขึ้นนะมั้ย
ลอยดีขึ้นมา
ใครบอกไม่ลึกไหม
ไอ้หวยลงไปด้วยนะไปมันหมดแล้ว
โอ้ลึกอยู่ในเดียง
ดูดิมันลอย
นี่นี่ใครหญิงนะนี่
พี่ไม่มีถุงใส่แล้วเหรอ
เขาคือเอาอย่างมาให้ลูกศิษย์ไหล ใส่เต็มโต๊ะมาสก่อนเลย เสือกนี่นะ
เล่นน้ำดูดิ
ไปหลังนู้น ไปไปดึงเชือกไว้อยู่
พี่ยังวะ
ไปเขาเลย
ได้เลยพี่
น้ำมันอันนี้ยาวพี่ยกนิดนึง ยกรอนิดนึง จับเรือสลับ จับเรืออยู่ มันเขาได้ไหม
โอ้โหมันติดแมงยังบนนี่
เทียบดูบันได
โอเคได้แล้ว
เอาเอาเข้าดูบันไดเลย หันตูดเรือไหม
เอ้าแมงขึ้นรุดจังสิ
เรียบร้อย
เร็ว
เอาเข้าข้างแบบสั้นเลยใช่ไหม
บอกว่าเอาซ้ำมองหันนั่นแหละ
เอาซ้ำหัน
บอกเชือกปมมันเหลืออยู่ด้วยเวียนนั่นมันเหลือยาวอยู่ด้วยมองนั่นน่ะ
ไม่ไม่ พี่เอาสอดมาแล้วก็มัดปมนะ
ของ
อ่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
จับเชือกเอา
นั่งนั่ง
โอ้ลง
แล้ว
ไม่พายไม่พายหน่อย เอาไว้ประคองซ้ายขวา
เก็บน้ำ
เดี๋ยวแป๊บนึงมันมีให้น้องขึ้นเรือ
เอ๊ะตอนนี้เรากำลังจะออกนะครับเพราะว่า พ้นแล้วล่ะเรากำลังจะออกไปเอาของลง
หลัง
มันไม่หนัก ได้อยู่พอดึงได้
คือน้ำมันจะตีลำหลัง
น้ำมันตีอันนี้ดิ
เบิ่งประคองได้แล้วผม ไม่มันขึ้นบ้านได้อยู่ตรงนั้น นั่งนั่งประคองนั่งหน้า
นั่งให้เรือให้เรือมัน balance กันนะพี่
นั่งให้มัน balance กัน
ดูน้ำ
ป๊อดน้ำ
โอเคพอดี
เป็นปลาอยู่ข้าวปะ
ให้เรือมัน balance
ต้นไม้ร่วง
เอ้ยต้นไม้หล่มปะ ต้นไม้ร่วงคนปะ
ต้นไม้ล้มต้นไม้ล้ม
ไป
เป็นงูในลำหลังกันแล้ว เข้านี่ผมอยากในลำหลังอยู่ไหนพี่งูเอง
ค่อยๆไปก็ได้
ใช่พี่เดี๋ยวมันต้องต้องค่อยๆแหละ เพราะว่าลำหลังมันมันรับขึ้นน้ำ กัปตันแจ็คว่าไงกัปตันแจ็ค
กัปตันอเมริกา
เราต้องไปเอาเพชรเพอเราที่จอดไว้อีกนะ
ได้เล่นแนวข้างเลยครับ
ได้นี่อยู่โจได้รอน การน้ำ
แต่ว่าฝนสิตกเลย
โอ้มันตกดอก ไม่ตกแล้ว พายุมันออกแล้ว
ด่าง มีแต่น้ำ
ต้องดูน้ำจากเขื่อนเขาปล่อย อันนี้คือน้ำมันไม่
หาเอ้ยมันจะนำเลย
ข้าวก่อนไหม หรือไง เรียกว่ากินข้าวก่อนก็ได้
เขาอยู่มาพูดว่า เขาเขาหนารถเขาเลยอีสานเนี่ย
แต่ว่าตากแดดมันบูดนะ
เอาแต่เส้นไปนะ เขาเขาไว้นะ
ว่างไว้ดิเอาว่างไว้เต็น
ใส่รถไป
นี่ไม่น่ารถด้วย
ชนชน เรียบร้อย เสร็จแล้วครับพี่น้องนี่ครับฮอดนี่แล้ว ฝนกำลังสิมาอีกแล้วมืดมาอีกแล้ว เดี๋ยวผมขนของลงกันกันแล้วกัน กะ บ่มีอย่างไรครับคลิปนี้ก็เป็น คลิปน้ำท่วมบ้านนะครับ ก็ฝาก เบิ่งแย่งเจ้าของนะแม่ด้วยครับผมช่วงนี้น้ำหลาก น้ำท่วม นะครับ ไประมัดระวังกันด้วยนะครับผมน้ำหลากน้ำไหลน้ำท่วม เดี๋ยว ระวังงงระวังงู ไปเดี๋ยวผมเก็บของกันครับพี่น้อง